เสียงฟ้าผ่าแผดร้องก่อนภาพใดๆจะปรากฏ จากความมืด เงาร่างนักรบยืนเด่นกลางลานหินผุพัง เกราะบนตัวเต็มไปด้วยรอยฟันและคราบโคลน แสงสายฟ้าสลักเงาร่างเขาบนพื้นศิลา เมื่อหินร้อง ฟ้าก็ตอบ เศษศิลาแตกกระจายรอบเท้าชายผู้นั้น เขาฟาดดาบลงพื้นอีกครั้ง ฟ้าผ่าอีกระรอก ราวกับฟ้ากำลังโกรธตอบ หรืออาจเป็นเขาเองที่ท้าทายฟ้า ใต้เศษซากที่พัง เด็กคนหนึ่ง เท้าเปล่า เสื้อผ้าขาดวิ่น ย่องเข้าหาแท่นหินโบราณที่แตกร้าว ตรงกลางมีรอยโหว่ รูเล็กๆที่เคยเก็บสิ่งบางอย่าง เด็กหยิบชิ้นหินเรืองแสงขึ้นมา มันเปล่งประกายอ่อนในมือเล็กๆของเขา ดวงตาเขาสะท้อนแสงนั้น ไม่ใช่เพราะโลภ แต่เพราะมันสวยเหมือนดวงดาว เด็กไม่รู้ว่าแสงนั้นเคยเป็นหัวใจของวิหาร แต่เขารู้ว่าความเงียบของมันช่างเศร้าเหลือเกิน นักรบเดินเข้ามาเงียบๆแล้วหยุดชะงักเมื่อเห็นเด็ก เด็กผงะ แต่ชายร่างใหญ่ไม่ได้หยิบดาบ เขายื่นมือแทน ทั้งคู่วิ่ง ฝ่าลมหอบ สะพานหินถล่มทีละแผ่น เบื้องหน้าคือแท่นบูชาที่รอการเยียวยา และเบื้องหลังคือเสียงฟ้าร้องเหมือนใจที่ยังไม่ให้อภัย ภาพซ้อนเผยความจริง นักรบคนนี้เคยถอดศิลาเนตรฟ้าจากแท่นเดิม เพื่อขายให้พ่อค้าต่างแดน เขาเคยหัวเราะตอนฝนเริ่มตก โดยไม่รู้ว่านั่นคือวันแรกที่ฟ้าเริ่มโกรธ มีเพียงเสียงหูอื้อและสายตาเด็กที่จับจ้องตราอาณานิคมบนเกราะเขา ชายคุกเข่า ถอดเกราะเบาๆ ทิ้งมันไว้บนขั้นบันได แล้วอุ้มเด็กขึ้นแท่น มือเด็กส่งหินให้ ชายวางมันกลับคืนสู่ช่องเดิม เสียงสายฟ้าเงียบลงทันที ราวกับโลกหยุดฟัง ศิลาเนตรฟ้ากลับสู่หัวใจแผ่นดิน ส่วนใจมนุษย์ยังต้องเดินต่อ ฟ้าสว่างด้วยแสงอรุณสีอ่อน เด็กแตะบ่าชายเบาๆ เขาหันมา ยิ้มจางๆ เสียงดาบตกลงพื้นเบื้องหลัง เงาสุดท้ายคือคนสองคนเดินออกจากวิหารที่เปลี่ยนไปตลอดกาล หินคืนสู่ฟ้า และใจยังเรียนรู้ที่จะเริ่มใหม่